รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พอตอนเย็นแล้วเราก็รวบเงี้ยใช่ไหมรวบเงี้ยแล้วก็รวบเงี้ยแล้วก็ผูกปั๊บเชือกของเรานี่เนี่ยเชือกนี่ไงผูกปากถังเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มัดไปแล้วก็ไปทิ้งเทศบาลตอนนี้ก็เป็นเรื่องของเทศบาลแล้วไม่เกี่ยวที่ทิ้งเทศบาลเนี่ยก็คือพลาสติก และอันนี้ก็คือที่เราจะไปทำปุ๋ยหมักเนี่ยเราก็จะไว้ตัวเนี่ย เดี๋ยวไปดูทุกจุดเนี่ย เห็นไหมอันนี้ก็จะไปทำปุ๋ยหมักเนี่ยเอาดู ทีนี้เดินมาดูอีก อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันขยะแห้งอันนี้แต่ละจุดยังมีเนี่ยขยะแห้งนะขยะแห้งอันนี้ก็ขยะเปียก นะอันนี้ก็ไปทำปุ๋ยอันนี้ไปทำปุ๋ยของบ้านนี้ก็ไปเทศบาล
ครับ
แล้วพวกที่เราจะขายได้เนี่ยเราก็เนี่ยขายไปแล้วเมื่อวานเนี่ยพวก ขวดพวกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยของขาย
การวางถังขยะนะครับ ที่ไม่ถูกต้องนะครับ ในส่วนนี้นะครับการวางถังขยะนี้จะมีแค่ถังเหลืองนะครับโดยปกติแล้วถังขยะเราจะต้องมีทั้งถังเขียวถังเหลืองนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนนะครับได้มีการแยกขยะได้อย่างชัดเจนนะครับ ในจุดนี้จะมีแค่ถังเหลืองนะครับทำให้ประชาชนนะครับ ไม่ได้แยกขยะโดยที่เอาขยะทั้งหมดนะครับมาทิ้งในถังเหลืองซึ่งเป็นปัญหาในการแยกทิ้งขยะในการทำลายขยะต่อไปนะครับ
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีสายผูกด้วยเชือกจูงควาย เอ็นกาย คนชาวนา ถ้าเอ็งมองข้าว่าหัวทลา สมัยสุดที่เอ็งทนได้ ตามใจเอ็งเถิดแก้วตา จะเป็นหรือชายข้าก็ยังเคยมุงแบบของข้าเอ็งอยากจะรักข้าก็ไม่ว่า เอ็งจะเกลียดข้าไม่ว่า สักน้อย ไอ้นุ่มบ้าน มันใส่กางเกงคุณสวยถ้าเอ็งช้างกางเกงขากล้วย คนสวยไม่ต้องมาคอย ถ้าเจ้าบ้านเย็นคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้า
ครับจากภาพนี้นะครับก็จะเห็นว่าบ่อแห่งนี้นะครับมี
ให้เศร้าหน่อย ข้าจะไม่คอยขวางตา
ระบบของ การ
ข้ามันลูกทุ่ง
cover นะครับเป็นระยะระยะนะครับ
ข้านอนมุงสีหู
จาก
ข้ากางเก
ครับจากจุดนี้นะครับที่เห็นเป็นแท่งขึ้นมานี้นะครับก็จะเป็น
ง ฟังดูก็ตรงหนักหนา
ท่อระบายอากาศนะครับ
ข้าชอบไทยเดิมข้าส่งข้าเสริ
ซึ่งบ่อแห่งนี้นะครับมีการ วางถังไว้
มคำพูดบันข้า
ค่อนข้างดีนะครับมีทั้งท่อระบายอากาศแล้วก็มีการ
ข้าแต่งกับเองเองเป็นของข้า ใครเรียกพัญญา
วางท่อระบายน้ำ
แต่ข้า
ช่วยเสนอแนะเกี่ยวกับการจัดเก็บ
เสีย นะครับ
หรือว่าเสนอแนะทางรัฐบาลภาครัฐไหมว่าทำยังไง
อ๋อ ก็ปัญหาอะไรก็คงไม่มีอะไรมากนอกจากว่าคุณดูชุมชนแต่ละชุมชนว่าเขามีคนนะที่จะมาทิ้งตรงนี้มากน้อยแค่ไหนคุณสังเกตดูแต่ละวันก็รู้แล้วมันพอมันไม่พอถ้ามันพอเขาจะไม่ทิ้งนอกถังใช่ไหม อ้าวแค่นี้ก็รู้แล้ว <laughs> แสดงว่าเขาทิ้งนอกถังแสดงว่าถังคุณไม่พอคุณก็ควรจะจัดหาถังมาเพิ่ม
มันใส่กางเกงคุณสวยถ้าเอ็งช้างกางเกงขากล้วย คนสวยไม่ต้องมาค ถ้าเจ้าบ้านเย็นคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้าให้เศร้าหงอยข้าจะไม่คอยขวางตา ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีหู ข้าพูดเองมึงกู